สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง แอน เฟมิลี่ นะคะ วันนี้นะคะไม่อาจจะไม่ได้ไลฟ์สดเนาะ FC เพราะว่าตื่นนะคะเขาเรียกว่าเตรียมตัวเดินทางพรุ่งนี้นะคะก็คือปั่นเสื้อผ้า <laughs> ปั่นเสื้อผ้าตากเสื้อผ้านะคะเพิ่งเสร็จเมื่อกี้นะคะ FC เอามาตากแดดนะนี่ค่ะเพราะว่าจะได้แห้งไวๆเนาะเนี่ยค่ะก็จะเป็นเสื้อผ้านะ <laughs> ตากกลางทุ่งเลยนะคะเพราะว่ามันมีแสงแดดเนาะนะคะเออถ้าเรารอแสงก็เดี๋ยวมันไม่แห้งค่ะเพราะว่าเราต้องใช้เสื้อผ้าในการเดินทางเนาะและแล้ววันนี้นะคะนี่นะคะ FC เงินทองของเรานะโอ้โหกองพะเนินเทินทึกเลยนะพี่น้องแอดแอนก็เอามากองไว้ข้างๆบ้านก่อนนะคะนี่ค่ะไม่ว่าจะเป็นลังไม่ว่าจะเป็นขวดน้ำขวดอะไรเงี้ยนะคะนี่ค่ะก็เก็บมารวบรวมนี้ไว้ตั้งแต่ก่อนงานฉลององค์พ่อปู่นะคะก็เก็บมาเรื่อยๆนะคะจ้ะนะอืมก็จกจากถุงถุงถุงขยะบ้างจกนะขวดน้ำขวดอะไรนะนี่ค่ะเพราะว่าวันนี้นะก็อยากจะพาลุงพันธุ์ไทยมานอกเด้อนะคะไปขายเงินขายทองกันนะทุกคนเนาะเพราะว่ามันเยอะแล้วนะมันล้นแล้ว มันเยอะแล้วนะจ้ะเพราะว่าจะได้นำเงินนั้นไปซื้อถุงขยะมาไว้ใช้ที่วังปู่นะอันนี้ก็เก็บในบ้านนะคะอันนี้อันนี้ในบ้านนะถุงใหญ่เบ้อเริ่มเลยนะคะนี่ค่ะก็จะให้ลูกเขาแยกขวดแยกอะไรนะคะอืมเดี๋ยววันนี้นะคะจะพาไทยมานอกเด้อนะคะไปขายกันนะต้องดูว่าไทยมานอกเขาว่างหรือเปล่าเนาะนะคะจ้ะพรุ่งนี้นะคะก็เห็นเอสเสือบอกว่าเดินทางตอนเช้านะตอนเช้าก็เอ่ออ่าเอสเอ็นก็เป็นห่วงน้องเฟิร์นเนาะนะเป็นห่วงน้องเฟิร์นก็จะพาน้องเฟิร์นไปด้วย <laughs> นะคะจะพาน้องเฟิร์นไปด้วยนะคะเพราะว่าเขาบอกว่าอย่าห่างแม่เอออย่าห่างแม่นะก็คือเราได้ทำการสะเดาะเคราะห์ให้กับน้องเฟิร์นไปแล้วนะคะก็เอ่อไปกับแม่ก็คงจะไม่มีอะไรหรอกแม่ก็คงจะคุ้มกลาหัวลูกได้นะคะจะ <laughs> นะคะเนาะเออก็เอเอ็นก็ทำใจสบายๆค่ะไม่มีอะไรนะก็อยากให้เฟิร์นไปทำบุญให้กับตากับยายนะเพราะว่าเฟิร์นก็ตากับยายก็เลี้ยงเฟิร์นมาตั้งแต่เล็กนะคะจ้ะเออเดี๋ยวเดี๋ยวไปถึงอู้ตากับยายเออมองลงมาจากบนฟ้าเอ้าหลานเฟิร์นทำไมไม่มาเลยอะไรเงี้ยไม่มาทำบุญให้ตากับยายอะไรประมาณนี้ <laughs> นะคะก็เดี๋ยวพาน้องเฟิร์นไปด้วยนะคะพรุ่งนี้นะคะค่ะไปเอ่อบ้านนะคะพ่อกับแม่ที่จังหวัดสุรินทร์นะไปทำบุญนะคะแล้วก็ไปเยี่ยมเยียนน้องน้องชายที่อยู่ที่ที่จังหวัดสุรินทร์นะคะค่ะเพราะว่านานนานกว่าจะได้กลับบ้านนะคะค่ะก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีที่แอดแอนก็จะได้ไปทำบุญให้กับพ่อกับแม่ด้วยนะคะไปเดี๋ยวเราไปตามพี่ไทยมานอกนะคะ อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศนะตอนเช้านะคะ แต่ก็เรายังไม่รู้นะคะว่ามีใครกลับบ้านบ้างนะคะ Morning
Good night
ลุงพันธุ์
สบายดีเป็นจะได้เนาะไปไหนมาไหนจ้า
เรามีภารกิจ
ว่ายังไงจ้า
ภารกิจเก็บ
ได้เลยได้เลย
วันนี้เราจะต้องไป
ครับ
เนาะ
โอ้ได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 ้
เออวันนี้เราจะต้องนำไป
เดี๋ยวรถน้ำต้นไม้พูดว่าไปเลยเนาะกลัวเขาปิด
เออแล้วเดี๋ยว
เนาะ
เพราะว่าเดี๋ยวจะได้ไปไปเก็บรวมๆ
ครับอย่ากลัวเขาหยุดด้วยนะ
ก็นั่นแหละเขาคงจะหยุดแหละ
เออแม่น
เนาะ
ครับครับได้ได้
ถ้าเราไปช้าก็คงจะหยุดเนาะ
ครับครับครับ
โอ้เมื่อกี้ได้ยินแต่ว่าอะไรคำชะโนดอะไรถ้าน้ำแห้งอะไรอย่างงี้คืออะไร
โอ้คือเกาะคำชะโนดนี่เวลาน้ำแห้งนะ
เออ
เกาะก็จะยุบลงจะลงไปตามน้ำนะ
อืม โอ้
ทีนี้เวลาน้ำขึ้นน้ำท่วมน้ำก็ไม่เคยท่วมคำชะโนด
เออ
มันก็จะลอยขึ้นมานะ
เออใช่ใช่ใช่
ก็เหมือนกับอันนี้อันนี้ถ้าน้ำยุบลงอันนี้มันก็ยุบลงไป
เออ อ๋อ
นี่ถ้าน้ำมันแต่ถ้าน้ำขึ้น
เออ
มันบอกมันก็จะลอยขึ้นมา
เออ
ลอยขึ้นมาเราก็เออคิดถึงตอนที่เพื่อนว่าเอ๊ะคำชะโนดเป็นแบบนี้นะเข้าใจเนาะ
จ้ะเข้าใจเข้าใจ
เป็นเป็นแบบเกาะลอยนะ
ใช่ใช่ใช่ถูกแล้วถูกแล้วอันนี้เขาไปไปตามใบแล้วเนาะ
เออประมาณนั้น ฮะ
ดอกดาวเรืองก็ไปตามใบแล้วเนาะ
แม่นล่วงโรยไปตามกาลเวลา
เออร่วงโรยไปตามกาลเวลาแล้ว
ครับ
ถูกต้อง
ก็ อย่างว่าละ ตัวใด ตัวแก่ก็แก่ไป
อืม
รุ่นหนุ่มรุ่นใหม่ก็เสริมเพิ่มเติมขึ้นมา
เสริมเพิ่มเติมขึ้นมา
ไปตามกาลเวลาเหรอ
อ่าดอกดาวเรืองก็ไปตามกาลเวลานะร่วงโรยรา
ไปตาม สังขารเนาะ
ถูกต้องขนาดคนเราก็เหมือนกันเนาะลุงพันธุ์เนาะ
โอ้ยใช่แล้ว
เออ
อันนี้ขนาดเรายังไม่แก่นะเออถ้าเราแก่นี้จะเป็นยังไงไม่รู้นะนี่
โร โรโรยรา อืม
โอ้ย
<laughs>
นี่ก็นั่งก็โอยลุกก็โอยแล้วพี่น้อง ย่างไปจะซื้อก็เจ็บแข้งเจ็บขาไปแห้งแล้ว
อืม อ่ะเขา
กินข้าวเช้าเรียบร้อยแล้วบ่
เขา บอยังบอหิว
โอ้ได้การเลยเนาะ
เขาไปไหนกันหมดนี่
ฮะ
ไปไหนกันหมด
เพิ่นมุ่งหน้าขึ้นเหนือเลย
เหรอ
ไปพุ่นละอำเภอวานอน
โอ
บุรีมาศพุ่นละ
้ โอ้โอ้
จากนี้ไปหนึ่งพันสองร้อยกิโล
<laughs>
เราก็เลยโอ้ยไม่ไปละมันไกล
อืมไปเฮ็ดหยัง
เพิ่นมีภารกิจอย่างน้อยน้องน้ำมนต์เพิ่นเดินพาเหรดวะ
โอ้จ้าจ้าจ้า
กรรมของลูกหลาน
อ๋อมีกิจกรรมลูกหลานป้าก็ไปด้วยใช่ไหม อันนี้ก็พาทุกคนมาดูความสวยงามนะคะ
ทำหน้าที่ภารกิจต่อไป
ดูความสวยงาม เนี่ยในสวนหย่อมนะคะในสวนหย่อมเนาะนะวันนี้ก็มีนัดกับลุงพันธ์นะคะ เราจะไปทำภารกิจกันนะคะ นี่นะอันนี้ก็เป็นช่วงที่แบบว่าดอกพึ่งออกบานเนาะอันนี้น่าจะเป็นชุดหลังที่ขนมาเนาะเพราะว่ากำลังออกดอกสวยเลยชุดหลังเนี่ยเห็นไหม เออเขาก็ออกดอกสวยอันนั้นเป็นชุดก่อนเป็นชุดก่อนมันก็จะร่วงโรยราตามวัย นะนี่เป็นชุดหลังนะ เอฟ ซี นี่ค่ะ ดอกดาวเรืองสวยงามมากๆเลยนะคะ มาประดับประดานะตรงบริเวณในสวนหย่อมนั่นเองนะคะ อ่ะใครที่มาก่อนก็จะร่วงโรยรานะ <laughs> ใครมาหลังก็จะเบ่งบาน อืมนี่นะคะ นี่สวยงามมากเลยนะคะ อันนี้ก็กำลังเบ่งบาน เบ่งบานเนาะ เนี่ยค่ะ เราก็มาอยู่ในสวนหย่อมนะคะทุกคน ตอนนี้ไทยบ้านนอกกำลังใช้สายน้ำอยู่นะคะ เราก็ ให้เพิ่นใช้ไป <laughs> นะ เพราะว่าใช้ใช้จะแย่งกันแล้วน้ำไม่พอ <laughs> น้ำไม่พอนะ อุ้ยนะ บรรยากาศดีนะเพราะวันนี้มีนัดกับลุงพันธุ์ นะ เราจะขน เงินขนทองไปขายนั่นเองนะ ก็เลยต้องมาถามเพิ่นว่าโอเคไหม เพราะว่าเดี๋ยวทางโรงงานเขาจะปิด นะ เขาจะปิดเนาะ เดี๋ยวเราไม่ทันนะ ถ้าเราไปวันนี้ก็น่าจะโอเคอยู่ เพราะว่าวันที่ยี่สิบแปดก็น่าจะเปิด โอ้ วันที่ยี่สิบเจ็ดเนาะวันนี้ เราก็น่าจะเปิดอยู่เนาะนะคะ ก็ นะเดี๋ยวเราต้องไปเตรียมความพร้อมนะฮะทุกคน อืม เพราะว่าเมื่อกี้ได้พา เอฟ ซี ไปดูแล้วเนาะมัน โอ้โห พูนเป็นภูเขาเลยนะพะเนินเทินเทิน รอลุ้นกันนะคะว่า วันนี้เราจะขายเงินขายทองได้เยอะขนาดไหนนะ นะ จะเกินหลักพันหรือเปล่า โอ้โห นะคะ โอเคนะ เดี๋ยวติดตามชมในคลิปแล้วกันเนาะ นะ ถ้าวันนี้พี่ไทยมานอกพาไปนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย